สวัสดีครับเพื่อนๆคลิปนี้นะครับผมจะมาทำพระ ของหลวงปู่บุญเช่นเคยเป็นเนื้อดินกับเนื้อว่านนะครับที่จะทำคลิปนี้มันมีความรู้ตรงนี้ มันมีความรู้ตรงนี้ พระท่านเนี่ยสร้างหลายวาระ ผมอยากจะมาตอกย้ำว่าหลายวาระจริงๆจริงยังไง ผมจะให้ท่านดูอย่างนี้ ให้ดูอย่างนี้ก่อน องค์ซ้ายมือเนี่ยพระบ้านผมเอง องค์ขวามือเนี่ยเขาให้มา พระซ้ายมือบ้านผมเองขวามือท่านให้มา เห็นชัดไหมครับหันดูไว้นะเนื้อดิน เนี่ย เนื้อว่าน เห็นไหมครับ เนื้อว่าน คราวนี้ท่านดูนะ ท่านดูนะ ท่านดูนะ เห็นไหม <coughs> ผมจะให้ดูเนื้อไหนก่อนดีอะเนื้อว่านก่อนแล้วกัน คราวนี้เนื้อว่านนะองค์เนี้ยที่เขาเล่นกันอยู่หลักหมื่นในตลาด เล่นกันอยู่ในหลักหมื่นในตลาด ทำไมถึงเรียกในตลาดเพราะเขาเรียกตลาดพระไงครับ เห็นไหมครับท่านดูการปั้นนะ ท่านดูวรรณะของเนื้อนะ ท่านดูพิมพ์นะ แต่ท่านดูทรงนะ ท่านดูอยากให้ท่านดูเวลาศึกษาท่านดูวิธีการคิดของคนปั้นนะครับ ทำไมคนปั้นเนี่ยทำไมเขาจะปั้นถึงหลายพิมพ์ ซุ้มเว้าซุ้มแหลมซุ้มโค้งหลังอูมหลังไม่อูม ทำไมครับทำไมท่านไม่คิดบ้างแหละว่าเขาทำว่าท่านพระท่านสร้างอะไรวาระ องค์นี้ผมขอแบ่งเพื่อนผมมานะครับนานแล้ว เพื่อน love เพื่อน love เห็นไหมครับผม love ทุกคนแหละ ใครมองผมเป็นเพื่อนผมก็ love ทุกคนแหละ <laughs> นะครับ เห็นไหมครับ ท่านเห็นความเก่าไหมความมันของเนื้อพระไหม <coughs> แต่คนเนี่ยไปตีมูลค่าของท่านนะเป็นเงิน เป็นเงินเห็นไหมครับเห็นความพรุนไหมเห็นความเก่าไหม เห็นไหมครับ เห็นความเก่าไหม เห็นไหมครับเนี่ยเนื้อท่านร่อนแล้ว ผมไม่ได้แขวนเลยนะ ผมไม่ได้แขวนเลยนะ คราวนี้ผมจะไม่ให้ท่านดูนะ เนื้อว่านอีกองค์หนึ่ง ท่านชมนะ ท่านชมเนื้อนะ เราจะไม่มานั่งคุยกันนะครับชุดนี้นะผมจะไม่มานั่งคุยกันนะ ผมจะไม่มานั่งคุยกันนะว่าอันไหนสร้างก่อนสร้างหลัง เพราะความแห้งของเนื้อเนี่ยความฉ่ำของเนื้อเนี่ยท่านดูเองดีกว่า แล้วท่านจะเข้าใจ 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 ที่ผมอยากจะให้ท่านดูเนี่ย ผมอยากให้ท่านดูจำอย่างอื่นไว้มากกว่า เห็นการกดไหมครับ เห็นความแห้งไหมครับ เห็นความเก่าไหมครับ คราวนี้ผมจะให้ท่านดูตรงนี้เป็นหลักสำคัญเลยนะ ท่านเห็นไหม ท่านเห็นอะไรไหม ท่านเห็นอะไรไหม การกดเนี่ยการปิ้นของแม่พิมพ์เนี่ยท่านเห็นอะไรไหม ท่านดูไว้นะ ท่านดูไว้นะ เห็นไหมครับ ท่านกดเห็นไหม เห็นไหม แล้วท่านก็เขี่ยแม่พิมพ์ออก เห็นไหม เห็นรอยเขี่ยไหม เห็นรอยสะกิดแม่พิมพ์ไหม อันนี้คือจุดสังเกตของผมนะผมไม่ได้ให้ใครมายึดตามผมนะ แต่ผมถือว่าอันเนี้ย เป็นอีกวาระหนึ่ง อ่ะ คราวนี้มองด้วยตาเปล่าอ่ะ องค์เนี้ย ท่านเก็บมาคนที่ลุงสุนทรนะท่านให้ผมมา ตอนที่ผมไปบูชาเหรียญเจ้าสัวท่านมาผมเช่าไปเยอะนี่ <laughs> ให้ผมอีกสักองค์สององค์คงไม่เป็นไรหรอก เห็นไหมครับ ส่วนผสมอะแห้ง ต่างกัน ผสมต่างกันเห็นไหมครับ ความฉ่ำก็จะต่างกัน ท่านดูเอาเองนะว่าไหนเก่ากว่าผมไม่ขอบอกแล้วกันอันไหนเก่ากว่าเพราะครูยังไงผมก็ชอบ นะหลวงปู่ยังไงผมก็ชอบ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับดูนะเทียบใกล้ๆนะองค์นี้ผมได้มา20 ปีแล้วผมก็มาเลี่ยมอย่างเงี้ย นะพระท่านก็อาจจะดูนั่นกว่าแห้งฉ่ำกว่า องค์เนี้ยผมได้มานานแล้วเนื้ออยู่ยังไงก็อยู่งั้นแต่ตอนนี้จะแห้งกว่าเดิมหน่อยนะครับองค์นี้นะครับสำหรับองค์ไม่ได้เลี่ยมนะ แต่ท่านดูวันนะของเนื้อนะดูดีๆนะวันนะของเนื้อ ไม่ต่างกันนะผมว่า หมายถึงว่ามวลสารที่ใช้นะไม่ต่างกันนะ แต่ถ้าลองไปเช็คดูสิไม่มีใครเขารับหรอก แต่ผมรับ แต่ตอนนี้ผมไม่รับแล้วเพราะผมมีเยอะผมไม่ใช่ว่าไม่รับว่ามีนะผมมีเยอะแล้วแต่อันเนี้ยเนื้อผงผมไม่ค่อยเล่น เพราะอะไรรู้ไหมผมเป็นคนชอบแขวน ผมชอบแขวนเหรียญ ผมเป็นคนที่สะเพร่าอ่ะอย่างนี้ดีกว่าองค์เนี้ยของบ้านผมเอง องค์เนี้ยของบ้านผมเอง เป็นพระเนื้อดินเผา หลวงปู่บุญนะทำไมผมถึงเชียร์ให้เล่นกันรู้ไหม ทำไมผมถึงเชียร์รู้ไหม ถ้าท่านเล่นเป็นของหลวงปู่บุญนะ ท่านเล่นได้หลายที่องค์เนี้ยเอาไว้ดูหลวงพ่อปานได้เลย ท่านเห็นนวลดินไหมที่ภาษาคนเล่นพระดินจะเรียกนวลดิน หลวงพ่อปานก็เผา ปีพศไม่ห่างกัน ใครก่อนใครหลังผมก็ไม่อยากพูดนะ เดี๋ยวผมพูดผิดแล้วเดี๋ยวเป็นประเด็น เห็นไหม ท่านเห็นไหมการเผา องค์นี้ผมไม่อยากแกะออกมานะผมกลัวเดี๋ยวเสียหายเอา ท่านเห็นไหม เห็นไหม เห็นเม็ดกรวดเม็ดทรายที่ขึ้นมาไหม แสงไม่ได้นะครับวันนี้ ทำหลายคลิปละ เห็นไหมครับ ท่านเห็นนวลดินไหม ท่านเห็นความสุขของเนื้อดินไหมเวลาผ่านการเผา ท่านเห็นอะไรท่านก็จำเอาไว้นะครับ หลังเหมือนหลวงพ่อปานไหม หลังเหมือนหลวงพ่อปานไหม เหมือนเนาะเหมือนเนาะ แต่หลวงพ่อปานเนี่ยถ้าท่านเจออย่างนี้นะถ้าเราไปเช็คเลยหลายๆกลุ่มอ่ะ ท่านไปเช็คเลยหลายๆกลุ่มอ่ะเขาจะบอกให้เห็นหลังนี้นะโอ้โหดีเลยอ่ะเห็นหน้ายุคหลังอ่ะ ยุคหลังอ่ะ ถามว่ายุคหลังพระคนเดียวสร้างกันเปล่า ก็ตอบกันไม่ได้ ถ้าท่านสะสมเอาไว้ใช้เนี่ยพุทธคุณดีหมดแหละครับ เห็นไหม หลวงปู่บุญเนี่ย ถ้าท่านดูเป็นนะคืออยู่ในกรอบนะครับจะส่องยากหน่อย ถ้าท่านดูเป็นเนี่ย ท่านเดินสนามอะโอ้โหเยอะแยะพระเนี่ยจะดูสวยไปหมดเลย พระท่านเนี่ยจะดูสวยไปหมดเลยเพราะเราดูเป็นไง เพราะเราดูเป็นไง เห็นไหมท่านเห็นนวลดินไหม ผมถึงบอกว่าให้มองเป็นงานศิลปะ มองฝีมือช่าง มองฝีมือช่างแล้วท่านจะเข้าใจวิธีการสร้างท่านจะเข้าใจเลยว่าเอ้ยทำไมปั้นตรงนี้มาติดหรือเปล่าวะ แต่ถ้าท่านมองเป็นงานศิลปะของช่างเนี่ย ท่านมองในมุมของช่างอ่ะ ท่านจะจบกว่าบางคนก็ออกมาทำคลิปนะครับพูดอย่างเดียวเลย พูดอย่างเดียวเลยต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้ผมบอกผมมองเป็นงานศิลปะผมไม่ได้ว่าอาจารย์นะผมเรียกท่านเป็นอาจารย์นะ แต่ผมอยากให้ทุกคนเนี่ยมีมุมมองของตัวเองนะ ท่านบอกว่ามันไม่ได้หรอกคุณมาพูดอย่างนี้มันกว้างไปมันไม่กว้างหรอกครับ เพราะคุณไม่เข้าใจไง เพราะคุณเล่นแต่พระอะไรอะพระผงอะที่เขาชอบเล่นๆกัน นะคุณไม่เล่นโลหะไง คุณไม่เล่นความเก่าไงคุณไม่เล่นอายุอายุมันไม่ได้หรอกมันไม่ใช่บทพิสูจน์ของความเก๊แท้ใช่ไหม หลักสากลอันนั้นท่านมองไงท่านก็มองในแบบของท่าน นี่ผมให้ดูนี้เห็นไหม เห็นไหมท่านเห็นท่านมองตรงนี้ให้ดีนะข้างล่างนี้นะ ท่านมองให้ดีนะ ผมจะซูมให้ดู ฝั่งไหนว่า เดี๋ยวด้านหน้ามั้ง เห็นไหม ท่านเห็นไหม ท่านเห็นไหม ท่านเห็นการสะกิดของพิมพ์ไหม ท่านเห็นการสะกิดพิมพ์ไหม ท่านเห็นไหม ใครบอกว่าเอ้ยมันบ้าแล้วมันเนื้อกระเทาะกันแล้วแต่คนมองครับ พระผมอะผมก็รู้อยู่ของผมเป็นยังไงเนาะ ผมก็มาแบ่งเพื่อเป็นวิทยาทานเนาะ มองไว้ ดูกันเอาไว้เห็นไหมครับ คนเห็นหลวงพ่อปานเนี่ยพิมพ์เนี่ยหน้าอย่างนี้นะ หน้าข้างหน้านี่นะเห็นนวลดินอย่างนี้นะ เหมือนเพื่อนผมคนนึงครับผมเรียกเขาเป็นเพื่อนนะ แต่เราต่างที่มานะครับแต่ใจเดียวกัน เขาปล่อยพระนะในราคาที่เช่าได้นะ คุยกับเขาดีๆครับคุณดิวตามเงาเซียน ผมก็เช่าเขามาดูนะผมก็อยากจะรู้เหมือนกัน ว่าตาผมที่มองพระเขาเนี่ยผมมองพระเขาดีนะไอ้ตาเราดีป่ะวะ ไอ้ห่าหรือว่าคุณดิวขายของพอมาดูมาใช่เว้ยผมได้โทรคุยกันบ่อยๆนะแลกเปลี่ยนความรู้กัน คุยกันอย่างเดียวนะไม่ได้มีอะไรอย่างอื่นนะ ไม่ได้มีแบ่งปันเงินทองอะไรกันนะ เห็นไหมครับท่านเห็นรอยด้านข้างไหมเห็นไหมครับแม่พิมพ์ของท่านเนี่ยหลวงปู่บุญเนี่ย มันจะมีเนื้อเกินด้านข้างเพราะท่านใช้กด และถอดพิมพ์ออกจากด้านข้างคือเป็นประกบนะ ท่านลองไปสังเกตเสียนโล้นสะดุ้งกลับอ่ะ ท่านลองไปสังเกตเสียนโล้นให้เห็นไหมรอยกดพิมพ์เห็นไหม กดพิมพ์ กดพิมพ์ กดพิมพ์แล้วพับแล้วถอดออกมาปุ๊บเนี่ย ตรงนี้มาถึงพับ ด้านล่างเนี่ยถึงพับ เห็นไหมครับ กดพิมพ์อันนี้เป็นหลังอูม องค์นี้เป็นหลังอูม เห็นไหม เนี่ยถ้าไปเจอพ่อปานนะโอ้ยหลังได้เลยน้องเนี่ยติดหน้าอย่างเดียวน้องน่าจะเป็นยุคหลัง 1,500ได้ไหม ก็แล้วแต่ครับท่านอยากซื้อถูกท่านก็พูดไปเรื่อยแหละ ผมก็อยากซื้อถูกนะเมื่อเช้าเนี้ยผมคุยกับพี่อยู่คนหนึ่งนะ ผมเจอจำพิมพ์ไม่ได้ละแต่ผมชอบมากเก่ามากเลยคนเขาตีเกนะผมถามพี่ปล่อยผมไหมเขาตีเกนะน้องนั่นก็เรื่องของเขาผมชอบ ก็ดึงผมนะไม่ยอมปล่อยผมว่าอ่ะผมก็ไม่ว่านะไม่ปล่อยท่านอาจจะห่วงก็ได้ผมก็อยากให้ทุกคนน่ะขายพระได้กำไรนะ แต่ผมไม่อยากมาทำเป็นความรู้ผมก็อยากทำเป็นความรู้ บางคนผมบอกไปแล้วนะไม่เอาอะพี่ผมอยากขายเอ้าขายก็ขายแต่ในราคาผมนะ เห็นไหมครับ ท่านมองงานดิท่านมองความศิลปะดิ ผมถึงชอบใช้คำนี้ครับท่านสร้างมาดีแล้ว ท่านสร้างมาดีแล้ว เนาะท่านสร้างมาดีแล้ว ทำไมผมใช้ชื่อนี้รู้ไหมเวลาผมใช้ชื่อพระหลังเลน ผมมีประวัตินะผมเคยส่งพระไปประกวดนะผมซื้อเนี่ยถ้ากระดานวัดบางช้างเหนือผมซื้อเป็นกล่องเลยนะ20ประมาณ20กว่าองค์อะ องค์ละเปิดผมมา1,200อะผมต่อไป800อะแล้วเขาถามผมไม่ส่องหรอกผมไม่รู้จะดูอะไร เนี่ยน้องพระพี่น้องไปส่งประกวดเลยยังไงยังไงก็ติดอ่ะได้เลยพี่อีก2 วันเป็นงานประกวดผมให้น้องอะน้องชายผมนั่นแหละต่างแม่กัน กับเพื่อนมันอะเอาไปส่งประกวด ผมจ่ายไปคนละ500ผมขี้เกียจตื่น นั่งตีเก๊ผมเว้ย <laughs> ตีเก๊ผมเว้ย ก็ขึ้นโรงพักกันนี่ไงเขาถามว่าทำไมน้องไม่มาเองอะบอกพี่ ผมอะเช่าพระส่งประกวดในนามผมฉะนั้นผมส่งพระประกวดพระต้องไปในนามผมผมไม่ต้องไปพี่แต่ถ้าเมื่อไหร่พระเนี่ยท่านส่งผมไปประกวดผมต้องไปพระท่านก็อยู่บ้านไปอยู่วัดไปถูกไหมผมพูดถูกไหม ผมส่งพระประกวดฉะนั้นพระต้องเข้าไปในงานประกวดไม่ใช่ผม ใครจะไปส่งก็ได้ เนาะ เล่นพระครับจิตต้องแข็งแข็งไว้จิตต้องแข็งแข็งไว้ท่านดูนะ เนี่ยถ้าองค์เนี้ยเป็นหลวงพ่อปานถึงบอกว่าให้ท่านดูถ้าท่านดูหลวงปู่บุญเพราะพระราคาไม่แพงท่านเอาองค์เนี้ยมาเป็นครูได้พระของท่านมาเป็นครูได้ผมถึงบอกว่าท่านน่ะคือครูบาอาจารย์ ผมส่งพระท่านมาเยอะใช่ไหมครับเลยถือว่าท่านเป็นครูบาอาจารย์ นะครับท่านสร้างมาดีแล้ว อย่าไปทำให้พระท่านต้องสูญหายไปตามกาลเวลาแบบนี้เลยมันไม่ดีหรอก ท่านลองดูนะหลวงพ่อปานน่ะ หลังเนี่ยความชื้นเนี่ยเห็นไหมครับความชื้นน่ะเขาจะขึ้นมาด้านหน้า พอด้านหน้าขึ้นเป็นนวลดินเขาตียุคหลัง แล้วดูตรงนี้นะ ผมไม่รู้หรอกรุ่นไหนรุ่นไหนแต่ผมถือว่าแท้แต่ผมถือว่าพระสององค์เนี้ย ที่เป็นเนื้อดินกันอะคนละวาระ คนละวาระต่อให้อยู่ ในเวลาเผาเดียวกันอะอยู่คนละมุมอะวรรณะก็ต่างกัน ดูนะข้างหลังเนี่ยเห็นไหมครับถ้าเป็นหลวงพ่อปานเนี่ยองค์เนี้ยยุคต้นๆเลย ยุคต้นๆเลยไอ้ยุคกลางๆเห็นไหมพอหลังได้ อันนี้ก็หลังเกือบดีแล้วใกล้เคียงละใกล้เคียงละแต่พอหันหน้ามาโอ้โหน้อง แหมองค์เนี้ยน่าจะยุคกลางๆของท่านนะน่าจะทันท่านองค์เนี้ยน่าจะเป็นยุคหลัง เนี่ยผมถึงบอกว่าพระเนี่ยเป็นครูสอนเราได้นะ ถ้าท่านมองเป็นนะท่านมีวิธีการมองนะ ถ้าท่านบอกเฮ้ยซื้อไปมันก็เก๊สิก็อย่าซื้อแพงสิครับ อย่าเช่าหากันแพงสิครับ ผมก็ไม่ได้บอกให้ซื้อหากันถูกนะคุณดิวยังขายคุณดิวยังปล่อยเช่าถูกๆเลย เชียร์อีกแล้ว เผื่อคุณดิวเขาจะใจอ่อนเนี่ย คุณดิวเนี่ยพระเยอะนะ <laughs> หลังไมค์หาผมบ่อยนะพระเยอะ <laughs> สวยๆทั้งนั้น โอเคนะครับคลิปนี้ก็ปิดท้ายเท่านี้นะครับขอให้ทุกท่านพบเจอแต่พระดีๆคนดีๆชีวิตหน้าที่การงานดีๆนะครับ แต่เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาทำเหรียญนี้ต่อให้ดู นี่เจ้าสัวเอาเจ้าสัวพิกุลดีกว่า นี่ เพราะหลายๆท่านเนี่ยก็โดนตกรถตกเรือกันมาเยอะนะ นะเดี๋ยวผมทำให้ดูโอเคครับสวัสดีครับ